ยาชีกำลังเดินทางกลับนะครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งวันวันนี้ครับทุกคน พาทุกคนมาดูบรรยากาศครึ้มๆนะครับ ลมพัดเย็นสบายเนาะ
มามืออื่นมา
เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับผมก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะ หลังจากเอาต้นมันออกแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะเราจะเก็บต้นมันออก มันเน่านะครับ มาดูลุงพลขับรถไถต่อครับผม ปรับหน้าดิน นะฮะกำลังปรับหน้าดิน อ้าวทางนู้นเกิดอะไรครับไปดูสิ โอ้นะครับ ช่องคอยบอกเจ้าแล้วนะฮะ ขี่อะไรมาเนาะสกูตเตอร์หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เราก็จะเก็บน้ำมันตัวเลนที่ อยู่ตรงนี้เนาะ ที่มันเขียวๆอยู่ เก็บน้ำมันครับออกช่วยกันนะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพ่อนิ่มจะมาอีกวันไหนเนี่ย จะมาอีกวันไหน
ยังไม่รู้
ทิศหน้ามาไหม
เดี๋ยว
เอามือนี้เจ้ากลับได้บ่มือนี้ก็ได้
มือ
กลับมืออยู่อีกมือนึง เอาละว่าอยู่ว่าเจ้ากำลังสิกลับ
เดี๋ยวหดน้ำไผ่สะก่อนถ้าฝนบ่ตกก็มื้ออื่นจังกลับ
กดน้ำไผ่ก่อน
ภารกิจปลูกไผ่
ภารกิจปลูกไผ่ <laughs> เอาดีครับดียุ่มกันนี่ละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ นี่ดูถ้าฝนไม่ตกวันนี้พรุ่งนี้ก็รดน้ำไผ่ก่อน
โอ้ยสิบตกบ่พวกขี่ฟ้าขี่เมฆดำๆมาแต่ไกลแล้วพวก
ถ้ามาอาทิตย์หน้าก็เอาขี้วัวมา
ครับ
แต่ถ้าดูสถานการณ์โอกาสก่อน
ครับผม
ดูงานที่โน่นก่อน
เพราะว่าทางบุญก็กำลังเตรียมตัวลงไห้ลงหน้าเนาะแม่นบ่เจ้าได้เฮ็ดได้บ่ปีนี้
เฮ็ด
เฮ็ดคือเก่า
บ่หลายดอก8 9ได้
บ่หลาย จังไรก็
8 9ได้
9 ไรโอ้
พอได้กิน
ดำเอาบ่ ดำคือเก่า เอา
อย่าลืม
<laughs>
มือ
เออ
ถ้าหวานได้หยอดมันลืมนะ
เออแมนอยู่ ดำเอาแล้วจะเข่าหลายเนาะเข่าใหญ่ไป โอ้เพิ่นมาใน FC บ่เดี๋ยวมาซองอยู่นี่
แม่นเนาะ
เอิ้นลุงให้เพิ่นถ่ายรูปนำนี่เปียง เข้าไปซองเขา เอ้าเขามีอะไรกัน อ้าวสวัสดีครับคุณยายมาได้ใส่เนาะ
สวัสดีค่ะ มาดูลุงพลค่ะ
อ๋อมาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวยๆลูก
สวัสดีจ้าโอ้หลานน้อย
พาฝรั่งมาดูลุงพล
โอ้พาฝรั่งกับเบิงลุงพล
มาจองเป็นลูกสะใภ้บ่
ครับ มาจากบ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านนี่แหละ
จำปาดงนี่บ่
จำปาดงจ้ะ
โอ้
ที่มารอบก่อนกับพี่ละวันนะ
โอ้
ชมนะ
ครับผม เออแมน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 
พาฝรั่งน้อยนี่
ครับผมเอาตามสบายเด้อ
รวมถึงอาบน้ำแร่และแช่
มาดูทางนี้ครับเขามีอะไรกัน
เห็นไหมนี่แร่ธาตุทั้งนั้น ยังสำคัญที่สุดยังมีเห็ดดินเห็ดละงอกเห็ดปวกเห็ดไข่ และสุดท้ายยังมีเห็ดเพาะพูนะ ตั้ง3-4หน่วยเลย
ดูท่าทาง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหมาแล้ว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 ครับโอ้ยครับผมแดง มาแล้ว ตายเลยครับ
มาจอดรถชนรถ
หักเลยอ่ะ
ไหนนะหักตรงไหนเนี่ย
เพื่อน ถ้ามีอะไรก็ไม่ต้องไปโกรธเหยียบรถเหยียบเรือ เราคุยกันเฉยๆไม่ต้องไปทางลงที่รถนะ
จะขยับไปไหน
จะ
ขยับไปไหนครับ
แบบว่าไม่มองเลยพอรถลุงพลมาหนีเลยแบบไม่ได้มองเลยไปโดน
มีอะไรก็เราค่อยคุยกันไม่ต้องไปทำร้ายรถปัน
นี่ครับนะครับนี่ครับความสนุกสนานครับ
8 นาที
แล้วตกลง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวครับเหลืออะไรครับ
เดี๋ยวอีกแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้โห ก่อนจะกลับมันหักแล้วทิ่มเสียก่อน
โอ้ย
เอาใหม่อีก
เอามาเอามาเอาสวยๆหน่อยสวยๆหน่อย สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย
เฮียไปใส่เบิร์แล้ว
โอ้ยเอาสวยๆหน่อยสวยๆหน่อย
จะได้รักเดียว
นี่ครับลุงพันธุ์มอบระยะจริงครับ
ย่าชิถ้าลุงพันธุ์รักจริงอ่ะ
แค่
จะรักลุงพันธุ์
หัวใจจากโคกหนองนา จากไร่นาสวนผสม จากมองเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ไปใกล้ๆหน่อยมันห่างมันไม่เข้าหมด
ค่อยว่าค่อยจานี่ก็ได้
มันตก
เป็นกำลังอกกำลังใจ
ขอมอบดอกไม้ในสวน หอมอบอวน
โอ้ยมาเพื่อนมา
อาจจะให้ก็ให้แน่
เอาเพื่อนเอายื่นมือมาเบาๆ
ลุงพันครับ
ทุกคนเป็นสักขีฟ้าดินเป็นพยาน
โอเคโอเค
ฝนจะตกแล้ว
โอเค
เดินทางปลอดภัยนะเพื่อนเด้อคิดถึง
จ้า
ลุงพัน
ดอกไม้
เข้าไปหน่อยชน
อย่าเพิ่งแทรกฟิวนี่
เข้าไปหน่อย
ดอกไม้ออกสีขาวๆม่วงม่วงนิดๆไม่รู้ว่าฉันคิดถึงเธอ
เยอะจริงๆเลย
ครบ8 นาทีหรือยัง
ยัง
เอาอีก ขยับมาใกล้ๆหน่อยเพื่อน
9 นาทีแล้ว
เราไม่ได้อาบน้ำมา3 วันแล้ว
เปลี่ยนคำว่าเพื่อนเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ปิดคลิปแล้วนะเพื่อน
ก็อยู่คงประมาณนี้แหละครับผมแม้ว่า
ขอบคุณมากๆ
เราสิอยู่ไกลกันก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันเนาะ
ก็ไม่มีอย่างอื่นไหนอย่าไปตีประเด็นอย่างอื่นนะเดี๋ยวยุ่งนะ
โอ้เป็นเพื่อนกัน
ก็ตลก
เป็นเพื่อนกันเนาะโอเคครับ FC เป็นคอนเทนต์เป็นเพื่อนกันนะครับยาชิ
ยัง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้น่ะนะตำอันนี้อร่อยมากไปกินเด้อ
แซ่บแซ่บถ้าเพื่อนอิ่ม
แม่ครัวสั่งมาจากกกอก
โอ้
ถ้าเพื่อนอิ่มเราก็อิ่ม
ได้
เพื่อนอิ่มเราก็อิ่ม
ถ้าเพื่อนไม่ได้กินก็จงไม่ต้องกิน
เดี๋ยวลุงพันธุ์
เ
พื่อนอิ่มท้องเราอิ่มอกอิ่มใจ
เพื่อนอิ่มท้องน้องก็อิ่มใจ ครบหรือยัง8 นาทีนะมันคอแห้งแล้วนะ
นี่ไงนี่เพื่อนมีน้ำนี่
โอ้เพื่อนมีน้ำหมดเสียแล้วเหลือแต่ขวดมัน
อันนี้ของเล่นหลาน
โอ้
มันไม่ใช่น้ำ
เอาได้การซะ
ไม่ได้กินเลย
เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้ออยู่ทางโน้นก็คิดถึงทางนี้บ้าง
เอาหลานมาแล้วเพื่อน
เอาฟ้าวกลับได้ป่ะนี่
ครับก่อนลูกครับ
โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับลูกจวดจวดจวดเลย
เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ล่าสุดวันนี้นะฮะ ก็เป็นคอนเทนต์นะครับ FC ลุงพันธ์กับย่าอาชิเนาะ ก็เล่นกันเป็นคอนเทนต์เป็นเรื่องราวนะที่สนุกสนานแล้วก็ นะหรือจะเป็นจริงยังไงก็แล้วแต่เราก็ดูกันต่อไปนะครับ ส่วนด้านนี้ FC จากขอนแก่นเนาะ เดินทางมา
แล้วค่ะ
ครับแม่บุภาครับเดินทางปลอดภัยครับผม เดินทางกลับกันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ ฝาก ทีพีสกินนะครับฝาก FC ดูคลิปให้ด้วยนะครับสั่งซื้อในนามแอดมานะ สวัสดีครับ